เมื่อคุณขอมาคุณแม่ก็จัดไปจ้า ลูกชายขอมาว่าอยากกินคอหมูย่าง น้ำจิ้มมะขามข้าวเหนียวว่าซั้น คุณแม่ก็เลยจัดให้จ้ะ แมวเหมียวหมักหมูง่ายๆจ้ะ คอหมูย่าง หมักน้ำตาล พริกไทย เกลือ ซอสปรุงรสนะจ๊ะพี่น้อง เออ อย่าลืมรสดีนำจ้ะพี่น้อง เพื่อความนัว หมักไว้ สามสิบสี่สิบ นาทีแล้วเอามาย่าง สิฉ่ำประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้อง เมื่อลูกขอมาคุณแม่หรือจะปฏิเสธก็ทำให้กินทุกครั้งนั่นแหละจ้า แต่รอบนี้คือพิเศษกว่าเก่า เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดโดนละจ้า <laughs> บ่ได้กินโดนก็สิแซ่บกว่าเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ถ้ากินคุมื้อก็สิบ่แซ่บปานใดเนาะ โดนๆจั่งกินเทื่อ ซอสมะขามของเฮาเฮ็ดง่ายๆจ้ะ เป็นพริกผงแล้วก็ข้าวคั่วอย่าขาดจ้ะพี่น้อง ตามด้วย อ่า ชูรสจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ขาดไม่ได้คือน้ำมะขามเปียกของเราจ้ะ อืม แล้วก็น้ำปลานะจ๊ะ เดียกลงไปจ้ะ ตามด้วยน้ำร้อนหรือน้ำต้มสุกของเราจ้ะพี่น้อง เพื่อบ่ให้ท้องเสียเนาะ อืม แม่เหมียวก็คนคุเลคุเลจั่งซี้เลยจ้ะ ผู้ใดมักเค็มมักหยังก็เติมเอาจ้ะพี่น้อง อย่าลืมแต่ผงชูรส ตามด้วยต้นหอมของเฮาจ้ะทุกคนค่ะ แมวเหมียวเป็นคนที่เฮ็ดกับข้าวง่ายๆนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าให้กินได้ <laughs> บ่รู้คือกันว่าการเฮ็ดกับข้าวของแมวเหมียวนี่คือ ว่าแต่คิดสิเฮ็ดปั๊บนี่เฮ็ดได้เลยจ้ะพี่น้อง ว่าแต่มี อ่า วัตถุดิบของเฮาจ้ะพี่น้อง แมวเหมียวก็กลับหมูกลับไปกลับมาแบบนี้เลยจ้ะ สองสามรอบก็ถือว่าใช้ได้จ้ะ อันนี้ก็กำลังสิสุกแล้วจ้ะพี่น้อง ตัก อ่า ย่างอีกจักแป๊บหนึ่งก็กลับอีกรอบหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้จ้ะ รอบนี้ก็เกือบเป็นรอบสุดท้ายแล้วจ้ะที่สิกลับหมูเนาะ ถ้าแห้งไปก็บ่ดีจ้ะ เนื้อบ่ฉ่ำ เนื้อสิบ่นิ่มจ้ะ ก็สิแข็งกระด้างบ่เป็นตากิน กินจ้ะ ลูกเฮียนแมวเหมียวนี่ติดี <laughs> คือหยังนี่เด้ทุกคนเอ้ย เออ พอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็มาหั่น หั่นชิ้นพอคำจั่งซี้ก็สิมีกระดูกติดแหน่หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิมีเล้งอยู่ต้นคอติดมานำจ้ะ บ่คือหมูอยู่บ้านเฮาเด้ หมูอยู่บ้านเฮาเขาสิเฮ็ดมาแยกชิ้นส่วน แต่อันนี้สิสไลด์ติดกระดูก บางคนอาจสิไปเฮ็ดสเต็กได้นะจ๊ะพี่น้อง อืม แต่แมวเหมียวส่วนมากสิเอามาใช้ในแกะการย่างหรือต้มยำทำแกงนี่สิแซ่บกว่าเนื้อส่วนอื่นจ้ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการจัดจานให้สวยงามพู้นแหล้ว อืม อยากให้อาหารแซ่บก็ต้องจัดให้สวยงามจักหน่อย พอล่อลูกกินข้าวจ้ะพี่น้อง อืม เห็นบ่ จัดไปจัดมาก็สวยงามน่ากินน่ารับประทาน บอกเลยว่าเนื้อฉ่ำมากจ้ะ ไม่เหนียวนะจ๊ะ หมักได้ที่แล้วก็เอามาย่าง บ่ต้องย่างโดนจ้ะ ย่างพอน้ำตกฉ่ำๆ แต่บ่แม่นว่าแดงจึ่งขึ่งเด้อทุกคน นี่ ไป ไปรับประทานกันเลยจ้ะพี่น้อง ก่อนสิให้ลูกกินแมวเหมียวก็ซิมก่อนล่วงหน้าจ้ะ เออ ถ้าแซ่บแสดงว่าผ่าน เอาคำใหญ่ๆเด้อคุณแม่ เอาตุ้ยก่อนค่ะ น้ำจิ้มมะขามบอกเลยว่าแซ่บแฮง เปรี้ยวมะขามหน่อยๆ หวานนิดๆนะ เห็นบ่ ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็หวานได้ เพราะมะขามเปียกเฮาหวานแล้วจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวแซ่บๆจ้ะทุกคนค่ะ